สวัสดีครับนักเรียนชั้นม6ทุกคนยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาไทยวันนี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1. แผนการจัดการเรียนรู้ที่8เรื่องการวิเคราะห์ระดับภาษาคําถามชวนคิดเช่นเดิมครับเรียนกับครูเน้นย้าว่าต้องมีคําถามชวนคิดทุกคาบทุกชั่วโมงอะไรคือสิ่งที่กําหนดให้ภาษาต่างระดับกัน นักเรียนลองคิดสิครับว่าอะไรเอ่ยอะไรคือสิ่งสิ่งนั้นอะไรคือสิ่งที่ทําให้ภาษามันต่างระดับกันเมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนกันมาแล้วว่าระดับภาษามี5ระดับด้วยกันวันนี้ครูถามว่าอะไรคือสิ่งที่กําหนดให้ภาษาต่างระดับกันเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยพอจะนึกได้ไหมพอจะเข้าใจพอจะเป็นแนวทางได้ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่ทําให้ภาษาต่างกันถ้ายังไม่เข้าใจเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ปัจจัยที่กำหนดระดับภาษาอย่างที่หนึ่งคือโอกาสและสถานที่โอกาสและสถานที่โอกาสและสถานที่คืออะไรคือการสื่อสารกับบุคคลในที่ประชุมในที่สาธารณะในตลาดในร้านค้าหรือที่บ้านย่อมใช้ระดับภาษาต่างกันนั่นหมายความว่าเราคงไม่สามารถใช้ภาษาในที่ประชุมกลุ่มใหญ่ที่ประชุมรัฐสภาไปคุยในตลาดสดสนามเป้าหรือตลาดสดปิ่นทองบางบอนได้ เราต้องใช้ให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่สองบอกว่าสัมพันธภาพระหว่างบุคคลสัมพันธภาพระหว่างบุคคลก็คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนั่นเองบุคคลย่อมมีความสัมพันธ์ต่อกันในหลายลักษณะการเป็นเพื่อนสนิทการเป็นผู้ที่เพิ่งรู้จักกันผู้ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนย่อมใช้ระดับภาษาแตกต่างกันทั้งสิน้นแต่อย่างไรก็ดีปัจจัยนี้ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยข้อที่1ก็คือ สถานที่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยข้อหนึ่งคืออะไรนะคือโอกาสและสถานที่ตัวอย่างเช่นคุณครูกอไก่กับคุณครูขอไข่เป็นเพื่อนสนิทกันมากเวลาอยู่ด้การจะใช้ภาษาที่เป็นกันเองเมื่อมาพูดกันในที่ประชุมครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งคุณครูกอไก่กับคุณครูขอไข่ก็ไม่สามารถใช้ภาษาแบบนั้นในที่ประชุมแห่งนี้ได้นั่นกําลังจะบอกทุกคนว่า สัมพันธภาพระหว่างบุคคลก็เป็นสิ่งกำหนดความแตกต่างของระดับภาษาและเหนือสิ่งอื่นใดโอกาสสถานที่ก็เป็นตัวกำหนดระดับภาษาเช่นเดียวกันข้อต่อไปนะครับข้อที่3ข้อที่3คือลักษณะของเนื้อหาในประเด็นนี้นะครับบอกไว้ว่าเนื้อหาของสารส่วนใหญ่มีความสัมพันธ์กับโอกาสที่ใช้ในการสื่อสารอยู่ไม่น้อยเช่น เนื้อหาเรื่องส่วนตัวก็ไม่สามารถใช้ภาษาระดับพิธีการหรือระดับทางการได้แม้เนื้อหาทํานองเดียวกันอาจใช้ภาษาต่างๆกันได้ทั้ง5ระดับได้แต่เนื้อหาบางเรื่องไม่อาจใช้ภาษาต่างกันเป็นหลายระดับเพราะถ้าใช้ภาษาไม่เหมาะสมก็จะทำให้การสื่อสารไม่สัมฤทธผลตามที่ต้องการและนี่คือปัจจัยที่กำหนดระดับภาษาในข้อที่3 ไปกันต่อนะครับในข้อที่4ปัจจัยที่กําหนดระดับภาษาในข้อที่4ก็คือสื่อที่ใช้ครับสื่อที่ใช้เช่นจดหมายส่วนตัวผนึกซองปรษณียบัตรการบอกต่อๆกันไปด้วยปากการพูดทางเครื่องขยายเสียงการพูดผ่านวิทยุกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ย่อมใช้ภาษาต่างระดับกัน นักเรียนเคยสังเกตไหมว่าในโรงเรียนของนักเรียนในแต่ละวันจะมีรายการเสียงตามสายในตอนเช้าบุคคลผู้ดำเนินรายการหรือเพื่อนนักเรียนหรือคุณครูที่ใช้เป็นผู้ดำเนินรายการเสียงตามสายมักใช้ภาษาที่เป็นทางการกับกึ่งทางการไม่สามารถใช้ภาษาระดับสนทนาหรือระดับกันเองได้เพราะจะทําให้เกิดความไม่น่าเชื่อถือนะครับดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าสื่อที่ใช้มีส่วนสําคัญที่จะกําหนดระดับภาษากลับมาเน้นย้ําอีกครั้งหนึ่งครับกลับมาทวนอีกครั้งหนึ่งคําถามถามว่า ปัจจัยที่กำหนดระดับภาษามีอะไรบ้างอันที่1ครับคือโอกาสและสถานที่ข้อที่2ครับสัมพันธภาพระหว่างบุคคลข้อที่3ลักษณะของเนื้อหาและข้อสุดท้ายข้อที่4ครับสื่อที่ใช้ทั้ง4ประเด็นนี้ล้วนเป็นปัจจัยที่กำหนดระดับภาษาให้แตกต่างกันไปครับลักษณะของภาษาระดับต่างๆในประเด็นนี้เราจะพูดถึงลักษณะของภาษานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าข้อ1ครับการเรียบเรียงการเรียบเรียงคืออะไรการเรียบเรียงเนี่ยเขาบอกไว้ว่าภาษาต่างระดับการจําเป็นต้องใช้ความพิถีพิถันในการเรียบเรียงเกี่ยวกับลำดับหรือระเบียบใจความที่แตกต่างกันออกไปเช่นภาษาระดับพิธีการและระดับทางการจะต้องใช้ข้อความที่ต่อเนื่องกลมกลืนกันมากกว่าภาษาระดับกึ่งทางการ และในการใช้ภาษาเขียนไม่ว่าในระดับใดจะต้องระมัดระวังในเรื่องลำดับข้อความมากกว่าภาษาพูดเพราะผู้อ่านไม่อาจถามผู้เขียนได้ในข้อนี้กเลรงจะบอกว่าการเรียบเรียงเป็นสิ่งสําคัญเพราะถ้าเราเรียบเรียงได้ชัดเจนชัดถ้อยชัดความกระชับได้ใจความเมื่อผู้อ่านรับสารเขาย่อมเข้าใจได้ในทันทีการเรียบเรียงหรือการเขียนเนี่ยเขาเรียกว่ามีข้อบกพร่องกับการพูดตรงที่ว่าผู้ อ่านไม่สามารถถามผู้เขียนได้แต่ภาษาพูดเมื่อพูดไปแล้วอย่างครูสอนอยู่ไม่เข้าใจนันกเรียนสามารถถามครูได้นะครับการเรียบเรียงจึงเป็นลักษณะของภาษาระดับต่างๆที่ทําให้แตกต่างกันประเด็นที่2ครับกลวิธีการนําเสนอกลวิธีการนําเสนอภาษาระดับพิธีการและระดับทางการมักใช้กลวิธีการนําเสนอตามรูปแบบที่กําหนดไว้ เช่นคํากราบบังคมทูลหรือคํากล่าวรายงานส่วนการนําเสนอที่ใช้ภาษาระดับกึ่งทางการหรือระดับไม่เป็นทางการจะใช้วิธีการนําเสนอที่ไม่หยุดรูปแบบที่ตายตัวมากนักผู้นําเสนออาจจะค้นหาวิธีการนําเสนอที่แปลกใหม่เพื่อดึงดูดใจผู้ฟังต้องบอกนักเรียนก่อนว่ากลวิธีการนําเสนอของภาษาในแต่ละระดับย่อมแตกต่างกาันภาษาพิธีการกับภาษาที่เป็นทางการ มักจะไม่มีการเล่นไม่มีการใช้คำที่วาบหวามคำที่ชวนให้กระตุ้นให้รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยแต่ถ้าเป็นระดับอื่นลงมาเขาสามารถปรับเปลี่ยนให้เกิดความน่าสนใจให้เกิดการกระตุ้นให้ผู้ฟังรู้สึกอยากฟังได้มากยิ่งขึ้นนะครับ 3. ครับถ้อยคำที่ใช้มีข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้ถ้อยคำดังต่อไปนี้3.1 คำสรรพนามภาษาระดับพิธีการระดับทางการและระดับกึ่งทางการย่อมใช้สรรพนามบุรุษที่1และบุรุษที่2ต่างกับภาษาระดับไม่เป็นทางการและระดับกันเองดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับครูมีตัวอย่างมาให้นะครับบุรุษที่1ของภาษาที่เป็นพิธีการและทางการตลอดจนกึ่งทางการจะใช้บุรุษที่1เป็นกระผมผมดิฉันและข้าพเจ้าส่วนบุรุษที่1ของ ภาษาที่ไม่เป็นทางการและระดับกันเองจะใช้คําว่าฉันผมอีฉันเราหรือหนูนักเรียนสังเกตไหมว่าแค่สรรพนามบุรุษที่1เราก็ใช้แตกต่างกันแล้วยกตัวอย่างเช่นวันหนึ่งครูได้รับเชิญอีกแล้วได้รับเชิญเก่งเหลือเกินได้รับเชิญไปพูดในที่ประชุมของสภาครูแห่งประเทศไทยครูจะใช้สรพพนามแทนว่าหนูมีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งซึ่งครูเป็นตัวแทนของครูทั่วประเทศคุยกับคนที่มาร่วมประชุมมันจะเหมาะสมไหม ควรจะใช้คำว่ากระผมหรือผมหรือข้าพเจ้าจึงจะเหมาะสมกว่าถ้อยคำที่ใช้ก็เป็นส่วนที่ทำให้ระดับภาษาแตกต่างกันในประเด็นที่หนึ่งคือคำสรรพนามและ2ครับคำนามคำสารมัญนามหลายคำใช้แตกต่างกันระหว่างระดับทางการขึ้นไปและระดับต่ำกว่าทางการเรามาดูตัวอย่างของคำกันนะครับโรงหนัง ใช้เป็นโรงภาพยนตร์ในระดับทางการใบขับขี่ใช้เป็นใบอนุญาตขับรถยนต์บัสเลนใช้เป็นช่องเดินรถประจำทางงานแต่งงานใช้เป็นงานมงคลสมรสครับและคำต่อไปครับคือคำวิสามัญนามคำวิสามัญนามคือนามชื่อเฉพาะเช่นชื่อโรงเรียนชื่อคนในภาษาระดับทางการขึ้นไปต้องใช้ชื่อเต็มให้ถูกต้องนะครับและต่อไปครับคือคำลักษณะนาม ในภาษาระดับทางการขึ้นไปจะต้องใช้ถูกแบบแผนนักเรียนส่วนใหญ่นึกอะไรไม่ออกบอกอันปากกาหนึ่งอันกันไกลหนึ่งอันไม่ถูกครับใช้อันไม่ได้จะต้องใช้ถูกแบบแผนเช่นสวิงหนึ่งปากเทียนไขหนึ่งเล่มเป็นต้นนะครับต่อไปเป็นคำกริยาคำกริยาในภาษาไทายมีคำกริยาที่ใช้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเช่นกริยาคำว่าตายใช้ต่างๆกันตามฐานะของบุคคลและโอกาสซึ่งอาจใช้เสีย สิ้นถึงแก่กรรมถึงแก่นิจกรรมถึงแก่อสัญญกรรมถึงชีพิตกสายสิ้นพระชนสวรรคตมรณภาพเป็นต้นถ้าน,นักเรียนสังเกตคำกริยาเกี่ยวกับคำว่าตายที่ครูนำมาให้เป็นตัวอย่างจะเริ่มตั้งแต่คนธรรมดาสามัญชนเสียสิ้นถึงแก่กรรมถึงแก่นิจกรรมไปจนถึงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินอ่าสิ้นชีพิตรสายสิ้นพระชนสวรรคคตและ พระสงฆ์คือมอรณภาพเห็นไหมครับว่าฐานะของบุคคลที่แตกต่างกันก็ใช้คํากริยาที่แปลว่าตายแตกต่างเช่นเดียวกันคํากริยาบางคําเมื่อนํามาใช้ในภาษาที่ไม่เป็นทางการใช้แบบหนึ่งแต่เมื่อใช้ในภาษาระดับทางการก็จะเป็นอีกคำหนึ่งเช่นคำว่าตีตราตีตราคือประทับตราเผาศพคือชาปนากิจออกลูกออกลูกคือคลอดบุตรนะครับ รถน้าแต่งงานก็คือหลังน้ําพระพุทธมนต์เห็นไหมครับนี่คือคํากริยาที่ใช้แตกต่างกันตามระดับของภาษาไปกันต่อนะครับพอเป็นกริยาเศษต่อไปเป็นคําวิเศษคําวิเศษคืออะไรคําวิเศษที่ว่านี้ก็คือใช้ขยายคํากริยาและคําวิเศษด้วยกันมักใช้ในภาษาระดับไม่เป็นทางการและภาษาระดับกันเองภาษาระดับทางการขึ้นไปจะไม่นิยมใช้คําวิเศษบอกลักษณะและวิเศษบอกปริมาณเช่น เปรี้ยวจี๊ดขมปีอ้วนฉุยุ่งจังยิ้มแฉ่งจะมีใช้บ้างบางคำเช่นคำว่ามากคำว่าเป็นอันมากหรือคำว่าจัดสรุปสั้นๆว่าคำวิเศษมักจะไม่ใช้ขยายคำกริยาและคำวิเศษด้วยกันนะครับจะใช้เพียงบางคำเท่านั้นได้แก่คำว่ามากเป็นอันมากหรือคำว่าจัดนะครับและประเด็นที่5ครับคำชนิดอื่น คำชิดอ,อื่นๆเช่นคำบุพบทคำสันธานมักไม่ทําให้ภาษาเปลี่ยนระดับเช่นคําว่าครับสินะเถอะมักใช้ในภาษาระดับไม่เป็นทางการและระดับกันเองเท่านั้นในประเด็นการออกเสียงอย่างนั้นอย่างนี้ย่างไงาเราจะใช้เฉพาะภาษาระดับกึ่งทางการลงมาในการพูดที่ใช้ภาษาระดับทางการขึ้นไปควรใช้คำว่าอย่างนั้นอย่างนี้และอย่างไรเป็นต้นครับ หลังจากที่นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับปัจจัยกำหนดระดับภาษาในประเด็นต่างๆแล้วเราจะมาประยุกต์ความรู้สู่การปฏิบัติเมื่อนักเรียนเรียนเนื้อหาแล้วนักเรียนจะต้องนำเนื้อหาที่เรียนมาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจําวันหรือในการทําข้อสอบได้วันนี้คุณครูมีข้อสอบมาฝึกให้นักเรียนฝึกทําข้อที่หนึ่งครับโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ภาษาระดับทางการข้อใดไม่ใช่ระดับภาษาทางการ กอไก่เมืองเพตราประเทศจอแดนเป็นหนึ่งในเ็สิ่งมหัศจรรย์ของโลกขอไข่เมืองเพตราเป็นนครโบราณกลางทะเลทรายที่เกิดขึ้นมากกว่า2,000ปีข้อขอควายจุดเด่นของเมืองเพตราคือปราสาทหินแกะสลักที่สวยงามและข้ององงูเมื่อยำเท้าเข้าไปอีกไม่ไกลนะักจะเห็นเนินผาหินสีชมพูซึ่งจะทำให้เรารู้ถึงความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ นักเรียนก็ต้องมาดูว่าในแต่ละข้อมีคํากริยาคําวิเศษคาวิสามัญน,นามหรือคําสรรพนามอย่างไรบ้างที่บ่งชี้หรือบ่งบอกว่าภาษาเขาแตกต่างไปจากภาษาทางการเป็นอย่างไรบ้างให้เวลา30ิวินาทีเริ่มจับเวลาหมดเวลาครับตอบข้่าไหนกันตอบข้อไหนเอ่ย ใครตอบข้อกอไก่มีไหมเอ่ยมีนะครับและเฉลยของข้อนี้ก็คือข้อข้อข้ององ,งูครับทำไมถึงตอบงอง,งูเมื่อย่ำเท้าเข้าไปอีกไม่ไกลนักจะเห็นเนินผาหินสีชมพูซึ่งจะทำให้เรารู้ซึ้งถึงความมหัศจรรย์ของโลกคำว่าย่ำเท้าคำคำนี้ไม่ใช่ภาษาระดับทางการอย่างแน่นอนถ้านักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้ว่า ในข้อความที่ให้มามีคําไหนคําสําคัญคําไหนที่เป็นภาษาต่างระดับนักเรียนก็จะตัดตัวเลือกได้และประยุกต์ใช้ความรู้จากการเรียนมาทําข้อสอบได้เป็นอย่างไรบ้างกับข้อแรกถ้าใครยังไม่ถูกยังไม่เป็นไรครับไปดูกันข้อที่2ข้อที่2โจทย์ถามว่าข้อใดใช้ภาษาในงานเขียนทางวิชาการได้เหมาะสมที่สุดใช้ภาษาในงานเขียนทางวิชาการได้เหมาะสมที่สุดก็ไก่บอกไว้ว่า ตึกระฟ้าทั้งหลายเป็นอุปสรรคขวางกั้นมีให้ลมพัดเข้าสู่ตัวเมืองตึกระฟ้าทั้งหลายเป็นอุปสรรคขวางกั้นมีให้ลมพัดเข้าสู่ตัวเมืองคำนี้อ่านว่าตึกระฟ้าไม่ใช่ตึกกระฟ้านะครับอ่านดีๆนะนักเรียนเหมือนคําว่าตากลมกับตากลมอ่ะต้องอ่านให้ถูกต้องนะขอไข่ถ้ายังมีฝุ่นและควันมากเช่นนี้กรุงเทพมหานครก็คงมิใช่เมืองฟ้าอมรอ,อีกต่อไป ถ้ายังมีฝุ่นและควันมากเช่นนี้กรุงเทพมหานครก็คงมีใช่เมืองฟ้าอมรอ,อีกต่อไปขอ้ขอขอยครับฝุ่นที่เกิดจากการก่อสร้างและควันจากโรงงานลอยอยู่ทั่วไปในอากาศฝุ่นที่เกิดจากการก่อสร้างและควันจากโรงงานลอยอยู่ทั่วไปในอากาศและตัวเลือกที่4งอง,งูสิ่งที่ก่อสร้างเหล่านี้เป็นตัวการสำคัญที่สกัดกั้น ไม่ให้ฝุ่นละอองกระจายไปในมุมกว้างสิ่งที่ก่อสร้างเหล่านี้เป็นตัวการสำคัญที่สกัดกัน้นไม่ให้ฝุ่นละอองกระจายไปในมุมกว้างคําถามถามว่าเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งข้อใดใช้ภาษาในงานเขียนทางวิชาการได้เหมาะสมที่สุดตีเส้นต้ไว้1000เส้นดอกจันห0 0ร100ดอกเหมาะสมที่สุดแสดงว่าจะต้องไม่มีภาษาพูดภาษาปากภาษาที่เป็นกันเองเลยข้อไหนเอ่ยให้เวลา30นาทีเช่นเดิม หมดเวลาครับหมดเวลาฉเฉลยคือข้อคอควายครับข้อคอควายนะครับฝุ่นที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างและควันจากโรงงานลอยอยู่ทั่วไปในอากาศลอยอยู่ทั่วไปในอากาศข้ออื่นละ่ะทำไมถึงเป็นภาษาทางวิชาการไม่ได้เพราะเขามีคําที่บ่งบอกถึงเป็นภาษาต่างระดับไม่ว่าจะเป็นตึกระฟ้าเมืองฟ้าอามรหรือว่าสกัดกั้นไม่ให้ฝุ่นละอองและนี่คือหลักการ ประยุกค,ความรู้สู่การปฏิบัติว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหาแล้วสามารถเอาความรู้มาประยุกต์ใช้ทําข้อสอบได้หรือไม่เวลาของครูก็เดินทางมาถึงท้ายคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้ครูขอให้ต้องใช้คําว่าขอให้เชิญชวนนักเรียนให้นักเรียนพิจารณาข้อความหรือประโยคต่อไปนี้ในแง่ของระดับภาษาว่าถูกต้องเหมาะสมหรือไม่เพราะเหตุใดข้อใดคิดว่าไม่ถูกต้องให้แก้ไขแล้วบอกเหตุผลด้วยนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับให้นักเรียนพิจารณาข้อความหรือประโยคต่อไปนี้ในแง่ของระดับภาษาว่าถูกต้องเหมาะสมหรือไม่เพราะเหตุใดข้อใดคิดว่าไม่ถูกต้องให้แก้ไขและบอกเหตุผลด้วยซึ่งข้อความมีดังต่อไปนี้ครับข้อที่1ครับนักเตะทีมยูวชนไทยประกาศสักดาในการแข่งขันฟุตบอลไลออนซิตี้ครัครั้งที่10รอบแรกที่สิงคโปร์ โดยเคี่ยนทีมเศรษฐีน้ำมันแห่งควาตา3า3ต่อหที่มาข่าวกีฬาในหนังสือพิมพ์รายวันนี่ข้อที่1นะครับข้อที่2ครับที่ประชุมตกลงพร้อมกันว่าอนุมัติให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเบิกเงินงบพิเศษเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่น้ำท่วมได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านกระทรวงมหาดไทยที่มาจากรายงานการประชุมคณะกรรมการป้องกันอุทก,กภยัยข้อที่ส ขอเชิญเสด็จลงได้แล้วอาหารตั้งโต๊ะพร้อมแล้วขอเชิญเสด็จลงได้แล้วอาหารตั้งโต๊ะพร้อมแล้วที่มาคือแม่ร้องบอกพ่อบ้านและลูกๆให้มารับประทานอาหารข้อ4ครับหวังว่าท่านคงไม่เปิดวิทยุดังรบกวนเพื่อนบ้านซึ่งจะเป็นการช่วยกำจัดมลพิษของเสียง หวังว่าท่านคงไม่เปิดวิทยุดังรบกวนเพื่อนบ้านซึ่งจะเป็นการช่วยกำจัดมลพิษของเสียงที่มาจากการกล่าวเชิญชวนทางวิทยุกระจายเสียงเพื่อกำจัดมลพิษของเสียงและข้อที่5ข้อสุดท้ายกระผมมีความเห็นว่าสมาคมควรเปิดการอบรมอาชีพต่างๆที่น่าสนใจให้แก่แม่บ้านที่มีเวลาว่างเป็นทางให้แม่บ้านได้หาลำพ่และประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น กระผมมีความเห็นว่าสมาคมควรเปิดการอบรมอาชีพต่างๆที่น่าสนใจให้แก่แม่บ้านที่มีเวลาว่างเป็นทางให้แม่บ้านได้หาลำพ่ายและหาประสบการณ์เพิ่มขึ้นและนี่คือกิจกรรมท้ายบทเรียนทั้ง5ข้อที่คุณครูได้ฝากไว้ให้นักเรียนได้ฝึกคิดฝึกทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ตัวเองว่านักเรียนเข้าใจในเรื่องของระดับภาษามากน้อยแค่ไหน และก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับนักเรียนการเรียนภาษาไทยนอกจากจะเรียนเพื่อเกิดการเรียนรู้เรียนเพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทยแล้วการเรียนภาษาไทยยังเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน